สอง สอุปาทิเสสสูตร ว่าด้วยสอุปาทิเสสบุคคล สิบสอง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้า ท่านพระสารีบุตรครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อบิณฑบาต ต่อมาท่านพระสารีบุตรได้มีความคิดดังนี้ว่า การเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถียังเช้านัก ทางที่ดีเราควรเข้าไปยังอารามของพวกอัญญเดรถีปริพาชก ครั้นแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงเข้าไปยังอารามของพวกอัญญเดรถีปริพาชก ได้สนทนาปราศัยกับอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้น พอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร สมัยนั้นเอง อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้น กำลังนั่งประชุมสนทนากันดังนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นสอุปาทิเศษ เมื่อตายไปล้วนไม่พ้นจากนรก ไม่พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไม่พ้นจากเปรตวิสัยไม่พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต ครั้งนั้นแลท่านพระสารีบุตรไม่ยินดีไม่คัดค้านภาสิทธิ์ของอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้น ลุกจากอาสนะจากไปด้วยคิดว่า เราจักรู้ชัดเนื้อความแห่งภาสิทธินี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาค ครั้นท่านพระสารีบุตรเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเสร็จแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส เมื่อเช้านี้ ข้าพระองค์ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปยังกรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ได้มีความคิดดังนี้ว่าการเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ยังเช้านัก ทางที่ดีเราควรเข้าไปยังอารามของพวกอัญญเดียรถีปริพาชก ครั้นแล้ว ข้าพระองค์จึงเข้าไปยังอารามของพวกอัญญเดียรถีปริพาชก ได้สนทนาปราศัยกับอัญญเดียรถีเหล่านั้น พอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร สมัยนั้นอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้น กำลังนั่งประชุมกันสนทนากันดังนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นสอุปาทิเศษ เมื่อตายไป ล้วนไม่พ้นจากนรก ไม่พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไม่พ้นจากเปรตวิสัย ไม่พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาต ข้าพระองค์ไม่ยินดีไม่คัดค้านภาสิทธิอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้น ลุกจากอาสนะจากมาด้วยคิดว่าเราจะรู้ชัดเนื้อความแห่งภาสิทธินี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สารีบุตร อัญญเดรัจฉีปริพาชกผู้เขลาไม่เฉียบแหลมเป็นพวกไหน และพวกไหนรู้จักบุคคลผู้เป็นสอุปาทิเศษว่าเป็นสอุปาทิเศษ หรือรู้จักบุคคลผู้เป็นอนุปาทิเศษว่าเป็นอนุปาทิเศษ สารีบุตร บุคคลเก้าจำพวกนี้ เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไป ก็พ้นจากนรกได้พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานได้ พ้นจากเปรตวิสัยได้ พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาตได้ บุคคลเก้าจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิให้บริบูรณ์ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอันตราปรินิพพายี นี้เป็นบุคคลจำพวกที่หนึ่ง ผู้เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไป ก็พ้นจากนรกได้ พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานได้ พ้นจากเปรตวิสัยได้ พ้นจากอบายทุคติและวินิบาตได้ สอง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิให้บริบูรณ์ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอุปหัจจปรินิพพายี สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ จึงเป็นอสังขารปรินิพพายี สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้จึงเป็นสสังขารปรินิพพายี ห้า บุคคลบางคนในโลกนี้ จึงเป็นอุทธังโสตักอากะนิทธคามี หก บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป และเพราะราคะโทสะ และโมหะเบาบาง เขาจึงเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียว จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้เป็นบุคคลจำพวกที่หก ผู้เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไป ก็พ้นจากนรกได้ พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาตได้ เจ็ด บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป เขาจึงเป็นเอกสีพี เกิดเป็นมนุษย์ อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้เป็นบุคคลจำพวกที่เจ็ด ผู้เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไป ก็พ้นจากนรกได้ พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาตได้ แปด บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป เขาจึงเป็นโกลังโกละท่องเที่ยวไปสู่ตระกูลสองหรือสามตระกูล ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้เป็นบุคคลจำพวกที่แปด ผู้เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไปก็จะพ้นจากนรกได้ พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาตได้ เก้า บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป เขาจึงเป็นสัตตขัตตุปรมะท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อย่างมากเจ็ดครั้ง ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้เป็นบุคคลจำพวกที่เก้า ผู้เป็นสอุปาทิเศษ เมื่อตายไปก็พ้นจากนรกได้ พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานได้ พ้นจากอบายทุคติ และวินิบาตได้ สารีบุตร พวกอัญญาเดียรถีปริพาชกผู้เขลา ไม่เฉียบแหลม เป็นพวกไหน และพวกไหนจักรู้จักบุคคลผู้เป็นสอุปาทิเศษว่า เป็นสอุปาทิเศษ หรือจักรู้จักบุคคลผู้เป็นอนุปาทิเศษว่า เป็นอนุปาทิเศษ สารีบุตร บุคคลเก้าจำพวกนี้แล เป็นสอุปาทิเศษเมื่อตายไป ก็พ้นจากนรกได้ พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานได้ พ้นจากเปรตวิสัยได้พ้นจากอบายทุคติและวินิบาตได้ สารีบุตร ธรรมบรรยายนี้ยังไม่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะประสงค์ว่าชนทั้งหลายฟังธรรมบรรยายนี้แล้ว อย่านำมาซึ่งความประมาท อีกอย่างหนึ่ง เรากล่าวธรรมบรรยายนี้โดยมุ่งถึงปัญหา สอุปาทิเสสสูตรที่สองจบ